น้องใครคะ
เขาเรียกอะไร
เทศบาล
กำปงปายุง
ใบตำลึงกับไข่ทำไมถึงกินใบตำลึง
มกราค่ะ
เทศบาลมา
โดนรถชนแล้วคู่กรณีก็ไม่เคยมาเยี่ยม
อ๋อโดนรถชน
เดี๋ยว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  present ทีเดียวเลยนะเดี๋ยว present ทีเดียวเลย
คุณแม่
อ๋อน้อง เป็นที่เป็นเพื่อนกับเขาลูกพี่เหรอเขาบอกเขาไม่มีจริงเขาก็แบบ รักษาตามสภาพ
พี่เหรอ
รู้รู้รู้เขาเขา
เอาไปมานะ เดี๋ยวยาบี้
ที่ทำงานกับเสียหมูคือน่าจะเป็นเป็นเพราะว่า อาการอะไรอย่างเงี้ยไงข้างใน
นั่งหันหน้ามาหาผม
ทางนี้จะถ่ายรูป
นั่งเพื่อเป็นที่ระลึกนั่ง
วางแผนว่าจะทำยังไงช่วยเด็ก
กี่เดือนแล้วเนี่ย ห้าเดือนแล้ว
ขอให้ กลับมาเหมือนเดิมเลย
กี่คนพี่น้อง
แม่บ้านตำรวจนะคะ แม่บ้านตำรวจ มันเดี๋ยวให้เห็นน่ะ
อ่า ต้องหายไม่ต้องทำการรักษานะ เต็มที่ โอเค
ได้มาอีกนะคะ